ค่ะนะคะเราจะมาท่องเที่ยวที่บึงสีไฟ เราไปนั่นแหละ นี่นะคะก็จะมีทรายอยู่ตรงนั้นค่ะเราจะมาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรกันค่ะ ดูสิมีน้ำตกตรงนู้นด้วย
พ่อมา
โอเค
ไปพิมพ์แพร
และพวกนั้นเขาจะ
มาน้องพิมพ์น้องแพรมา
แต่เราไม่ถ่ายหรอกค่ะแต่เราจะขึ้นไปให้ดู
เร็วแล้วค่ะน้องแพรยืนข้างหน้า นี้เราไปนี้
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะก็จะไป
ตรงนี้จะไปที่หลอกค่ะแล้วก็
ให้น้องแพรพูดน้องพิมพ์ค่ะ
อีก
มาเราตรงนี้
ค่ะลูก
เดี๋ยวเราขอถามแม่ก่อนนะคะ
เที่ยว
พ่อหนูจะเล่นทราย
เราจะเล่นไฟด้วย
โอเค นี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีทรายค่ะ เขาอาจจะยังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เราจะมาทำบ้านก่อน
นะคะมีทรายอยู่ตรงนี้ สุดยอดนะคะเราจะไปตรงนี้ก่อน ไม่ทอยหรอก ถ้าคนยังไม่เห็นทรายนะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทรายค่ะ นู่นตรงนี้เป็นทรายค่ะ
นี่ ตรงนี้มันทำบ้านได้
นู่นค่ะตรงนู้นเป็นทราย
10 บาทค่ะ เราจะลื่นนะ
พอถ่ายพิมพ์ถ่ายตรงนั้นทั่ว
อย่าลื่นนะอย่าลื่น
ว้าวตรงนี้มีทรายเยอะมากค่ะ
ไปเดี๋ยวจะมาเล่นก่อนนะคะ
มันจะถูกไปไหมไม่ร่วงเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่เที่ยวจังหวัดพิจิตรนะคะ
เราก็
เนี่ยค่ะก็จะมีทรายก้อนหิน
นี่มัน
แล้วก็จะมี ชิงช้าด้วยนะคะ
นู้นไปนั่งฝั่งนู้นนะลมๆนะ
ชิงช้า นะคะก็จะไปนั่งชิงช้ากันนะคะ
ไปนั่งฝั่งนู้นลูก หักเพิ่ม
และอันนี้นะคะเราก็จะมานั่งชิงช้ากันนะคะเราขึ้นได้
ให้น้องแพรนั่งด้วยน้องแพรขยับไปหน่อย
5 มิเตอร์ และเราจะ ขึ้นบนชิงช้านะคะ
อย่าเข้าไปอย่าตูเข้าไปนั่งอ่ะ
โอเค
อย่าเข้าไปอีกสิ
แล้วเราก็จะแกว่งเลยให้เราแกว่งให้นะคะพอดีเราไม่มีมือแกว่ง
อันนี้ในทะเลทราย
นี่ค่ะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นทรายอ่ะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตจับเขากันนะคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวจะหยุดค่ะ
โอ๊ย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 
ไปแล้ว นี่ค่ะทรายก็จะเป็น
เอ๊ะเพื่อน
นี่นะคะนี่ มันมีไอ้นี้ด้วยมันคืออะไรอะแอปเปิลหัก แอปเปิลหักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทราย ที่นุ่มที่สุดเลย
เฮ้ยอันนี้เขาคือ
เดี๋ยวเราจะมา
ให้เลยนะลูก
เปลี่ยนก่อน คือ
จะเอา
ประตู
เขียน
อันนี้คือประตูบ้านนะคะแอปเปิลอันนี้คือประตูบ้านอันนี้ก็เป็นปราสาท
เอาไว้ที่ไว้เขียน
เราสร้างปราสาทไม่เป็นค่ะแล้วก็จะฝังไว้ แต่เราฝังแอปเปิลอันนี้ไว้ก่อนขุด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 แล้วก็ใส่แล้วก็ ชืบแล้วก็ชืบ แล้วก็ถูถูถูอย่างนี้นะคะคนอื่นก็จะไม่รู้นะคะว่าอันนี้คืออะไร นี่ เนียนมาก ขุดขุดขุดนี่แอปเปิลอยู่นี่ คนอื่นต้อง
หยอยบอกว่า
ชืบตักทรายแล้วก็
โรงงาน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำพุนะคะ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดมน้ำพุกัน
และไอเฟกก็ทำของพ่อ
ไป นู่นเห็นไหมน่ะเบลอเลยน่ะ
นั่นนะคะน้ำพุค่ะ
ทรายจะร้อนหน่อย
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี
แม่
เป็นทะเลสาบ
มีคลอง
พ่อ
นะคะ
น้ำเข้า
เอามาเซลฟี่หน่อย
เป็นหนองน้ำเป็นคลอง ไม่ใช่หนองน้ำเป็น อะไรสักอย่างนะคะ เป็นบึงค่ะ เป็นบึง
หน้าตาเขาดีอยู่แล้วไม่ใช้คาเมล่า
แล้วเราจะมาเล่นทรายกันนะคะ โอเคเล่นทรายตรงร่มๆดีกว่า
มันตรงนั้นมันมีทำอะไรก่อน
โอเค
ทำไมต้อง
อันนี้ก็จะเป็นทราย
น้องพิมพ์ใส่รองเท้า แพร
โอเค
เราจะมานั่งเล่นทรายกันนะคะ
เพื่อจะมากระเป๋าเปื้อนนะลูก
หยุดได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะมา
มันยาวเกินไปแล้วนานแล้ว
สร้างปราสาททราย
น้องแพรวา
ค่ะสำหรับคลิปนี้กันนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราจะเป็นอะไรไปเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย
โรงเรียนนรบัณฑิตพัทยาป2/2ค่ะ บ๊ายบาย